ต้องแยกแยะให้ดีนะระหว่างพระอริยะกับผู้วิเศษ เดี๋ยวนี้กูเห็นผู้วิเศษวิเศษวิโสเหลือเกิน ไม่ใช่ไปกราบวิงวอนขอร้องขอบารมีคนนั้นคนนี้ มันขอกันได้หรือบารมี มึงต้องสร้างเอง บารมีคือนิสัย อุปนิสยปัจจโยนิสัยเป็นเหตุเป็นปัจจัยสร้างนิสัยเหมือนหมามันก็เป็นหมาแหละ สร้างนิสัยเหมือนอริยะมันก็เป็นอริยะ การบรรลุธรรมเป็นพระอรหันต์เป็นพระอริยเจ้าเนี่ยไม่ได้เป็นผู้วิเศษนะ เป็นผู้ประเสริฐ เป็นผู้ไม่มีตัวตนไม่มีตัวตนมันก็ไม่เห็นแก่ตัว มันถึงมีคุณต่อคนอื่นมีคุณต่อโลก มีโอกาสได้มาประพฤติปฏิบัติธรรม จงรีบขวนขวายหาสติปัญญาฝึกสติปัญญาใส่จิตใส่ใจตัวเองต่างหาก อย่ามามัวตำหนิคนนั้นไม่ดีคนนี้ไม่ดีเลยไม่ได้เกี่ยวกับเราเราดีไม่ดีก็ตามคนอื่นไม่ดีเรายังเดินหนีได้ถ้าตัวเองไม่ดีล่ะมองที่หัวใจตัวเองเนี่ย จะเห็นคนพาลกับบัณฑิตมันอยู่ที่นี่มันไม่ได้อยู่ข้างนอก ฮะ ถ้าเรารักษาตัวเองนั่นแหละ คือรักษาคนอื่นเขาด้วย